ทักษะทำให้เติบโตปี สองพัน สองศูนย์สองสาม สวัสดีค่ะ ทักษะที่จะทำให้คุณเติบโตในยุคนี้ ปีนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม สวัสดีทุกๆคนนะคะ ครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะ รับสอนที่ปรึกษาการตลาด และก็ สำหรับที่มือใหม่ หาคิดไอเดียไม่ออก ไม่รู้ว่าต้องการปรึกษาใครนะคะครูยุ้ยก็รับที่ปรึกษาในออนไลน์นะคะ สอนวาดรูปสอนจริงๆแล้วก็จะมาบอกนะคะ ว่าทักษะที่จะทำให้เราเติบโตในปี สองพันยี่สิบสาม คืออะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นสายแม่ค้าหรือสายโค้ชครูนะคะ แม่ค้าก็คือเราเอาสินค้าของบริษัทมาแล้วเราเป็นตัวแทนส่งต่อขายส่งต่อแล้ววันที่เราเติบโตเราก็กลายเป็นอะไรคะ เราเป็นแม่ทีมเราเป็น dealer นะคะหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นสายโค้ชครูนะคะ ควรที่จะต้องมีคือ ทักษะการทำคอนเทนต์ค่ะ การทำคอนเทนต์ว่าช่องของคุณน่ะมาสอนอะไร มาสื่ออะไร เพราะฉะนั้นจุดเล็กๆบางคนไม่รู้อย่างเช่น สอนการเปิดเพจ สอนการทำวิดีโอ สอนการทำภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คือครูยุ้ยเรียนรู้ที่จะไม่ต้องไปจ่ายเงินย้ำๆซ้ำๆอีกคือเราต้องเรียนทำภาพเป็น เราต้องทำวิดีโอเป็น เราต้องไลฟ์สดเป็น เราต้องยิง ad เป็น เพราะอะไร อันสุดท้ายคือ เมื่อเราทำสามอย่างนี้เป็นแล้ว คือการเอาลูกตาให้คนดูได้เห็นหน้าร้านของเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นทักษะนะคะที่จะทำให้คุณเติบโตในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ คุณจะต้องพัฒนาตัวเองว่าช่องของคุณนะคะทักษะอะไรอยู่บ้าง วันนี้คุณได้ออกมาไลฟ์สดหรือยัง วันนี้คุณได้ออกมาทำภาพหรือยังนะคะ คุณทำคอนเทนต์หรือยัง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ เขาเริ่มจะเรียนรู้ศึกษา เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกลไกว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นที่ปรึกษา อยากจะเป็น mentor ใคร อยากจะเป็น consult ใคร เราต้องเข้าใจกลไกของการตลาดในยุคนี้ให้ได้ เราต้องคิด วิเคราะห์ และวางแผนให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นอ่ะเรามาเป็นสายโค้ชครู เรารับที่ปรึกษาให้กับสายโค้ชครูที่เป็นมือใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องดูเลยว่าหนึ่งเราจะดึงศักยภาพของเขายังไงออกมาได้บ้างสองคือเขามีความสามารถอะไร แล้วเราสามารถสอนเขาได้ไหมอย่างเช่นเอ่อเขาพูดเก่งดีแล้ว เหลือแค่ทักษะการทำคลิปวิดีโอที่ถ่ายทอดในการเรียบเรียงคำพูดที่น่าดึงดูดและน่าสนใจ เราควรที่จะ สอนเขายังไง มีทักษะยังไง ต้องคิดและเจาะลึกให้ได้ เพราะฉะนั้นวันที่คนมาจ่ายเงินเรา มาจ่ายค่าเรียนให้กับเรา เขาจะดูผ่านไลฟ์สด ผ่านคอนเทนต์ ผ่านคลิปวิดีโอ ผ่านสื่อต่างๆที่คุณถ่ายทอดไปว่าคุณสามารถช่วยเหลือเขาได้นะ การขายที่ดีคือการทำตัวเองเป็นที่ปรึกษามากกว่าการขาย เมื่อใดก็ตามที่คุณมัวแต่ขาย ฉันเก่งนะทุกคน ฉันเก่งนะ ฉันดี ฉันสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้นะ บอกได้เลยว่าแบบนี้ลูกค้าเดินหนีห่าง แต่เมื่อใดก็ตามที่เราทำให้ลูกค้าเหมือนได้มาช้อปปิ้งแบบสบายๆ ให้ลูกค้าได้รู้สึกแบบว่าไม่ตึงเกินไป ไม่เครียดเกินไป คือเขาได้เดินเข้ามาชมหน้าร้านของเรา ได้มาเจอคอนเทนต์ของเราว่า เอ๊ะ ช่องนี้เขาแบ่งปันอะไร ดูเขาเป็นมืออาชีพดีนะ เขาคิดไอเดียว่าสำหรับคนที่มีปัญหา คนพูดไม่เก่ง คนทำภาพไม่เป็น เอ่อ เทคนิคทำภาพแบบนี้ เทคนิคไลฟ์แบบนี้ เอ่อ เทคนิคการทำคอร์สแบบนี้ เพราะฉะนั้นทักษะในปี สองพันยี่สิบสาม ที่คุณจะต้องมีไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือสายโค้ชครูก็ตาม คุณจะต้องพัฒนาตัวเอง ให้ดี และต้องศึกษาในยุคนี้ว่าเขาก้าวไกลไปแค่ไหน ไม่ใช่อยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ เพราะฉะนั้นยุคนี้คุณสามารถ สอนได้ไหม โดยมือถือเพียงเครื่องเดียว ไม่มี iPad ได้ไหม ไม่มีขาตั้งกล้องได้ไหม แล้วจะทำยังไงในการที่ แก้โจทย์ให้กับเขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นในยุคนี้คนอาศัยดูผ่านถึงความเป็นมืออาชีพ คนอาศัยดูจากการที่คุณทำคอนเทนต์ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะไปหาข้อมูลยังไง อย่างเช่นเขา search ไป Engine search ไปใน TikTok search ไปใน YouTube ที่เอ๊ะ ถ้าพูดไม่เป็น ติดขัดแก้ไขยังไงดี แล้วมันมีคนทำหัวข้อแบบนี้ไหม มันมีคนคิดคอนเทนต์แบบนี้ไหม แล้วพูดกระตุกกระตัก พูดแบบไม่ชัด พูดแบบคนขี้เขินขี้อาย ยังมีเอ๊ะนั่นแล้วอีกแล้วอีกอ่ะ มันจะแก้ไขยังไง เอ๊ะ มีใครทำคอนเทนต์แบบนี้ไหมนะ เออ มีใครทำคอนเทนต์แบบนี้ไหมนะ เออ เขาก็กำลังจะกำลังจะมองหาอยู่ใช่ไหมว่า เฮ้ย ฉันจะต้องไปดูต้นแบบกับใครดี ฉันจะต้องแบบไปมองหาใครดีที่เขาคิดคอนเทนต์แทนฉันนะ ขอบคุณคลิปวิดีโอนี้ที่แบบว่ามาเป็นมหาปัญญามาเป็นไอเดียให้กับฉันได้แบบมาเป็นแนวทางให้กับฉัน เพราะฉะนั้นเราอะค่ะต้องทำตัวเองให้เป็นที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายของไม่ได้เลยค่ะครูยุ้ยนะคะ วันนี้คุณก็มาตอบโจทย์ดูซิว่าถ้าฉันกินคอลลาเจน คนที่จะกินคอลลาเจน นะคะ ขออนุญาตจัดเสื้อทรงนิดนึงนะคะอ่ะ คนที่จะกินคอลลาเจนเขากินเพื่ออะไร เออ เขากินคอลลาเจนเพื่ออะไรคะทุกคน ผิวมันแห้งไหมอ่าใครผิวแห้งต้องเติมคอลลาเจน มันแพงเกินไปอ่ะยังไม่น่าดึงดูด เอาไว้ก่อน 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 ยังยังไม่เกิดความกระตุ้นแบบช้อปปิ้ง อันนี้คอนเทนต์ที่หนึ่งแล้วนะ คลิปคอนเอ่อวิดีโออันหนึ่งแล้วนะอ่าผิวแห้งแล้ว อืม อะไรอีกอะใบหน้าแบบว่าคอลลาเจนมันช่วยในการยืดหยุ่นใช่ไหมอ่า ข้อเข่า ข้อเข่าเสื่อม ใครเป็นบ้างรู้สึกเหมือนเอ่อเดินแล้วล้ม นั่นคือสาเหตุข้อเข่าเสื่อมที่ตรงหัวกระเบ้ามันขาดคอลลาเจน คอลลาเจนมันช่วยให้การไหลเวียนการเดินคล่องไม่ก๊อปไม่แก๊ป อันนี้คือครูยุ้ยคิดเอาแบบหน้าสดๆตรงนี้เลยนะ คือเพราะอะไรมันนั่งเอ้ย พอดีฉันหัวเข่ามันไม่ค่อยดีเลยอะหัวเข่ามันก๊อบแก๊บนะ มันเขาเรียกว่าน้ำกระเบ้าคอลลาเจนตรงเอ่อคอลลาเจนมันมีหลายชนิดใช่ไหมทุกคน คอลลาเจนผิว คอลลาเจนตรงกระเบ้า หัวกระเบ้าเนี่ย หัวเข่าเนี่ย เออ <laughs> คอลลาเจนมันมีหลายชนิดใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอ่า ฟังแล้วหน้าแบบ น่าซื้อจังเลยอ่ะ เออ น่า น่าซื้อ น่า น่ากินจังเลยอ่ะ เห็นไหม เราทำตัวเองเป็นที่ปรึกษามากกว่าการขาย เพราะฉะนั้นทักษะหนึ่งที่คุณจะต้องมีนะคะ คือคุณต้องฝึกทักษะนะคะ สิ่งที่คนเขาทำในบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าการทำภาพ การทำคลิป การทำคอนเทนต์นะคะ คอนเทนต์ก็คือ เอ่อ จงทำตัวเองเป็นครีเอเตอร์ค่ะ ผ่านคลิปวิดีโอ สิ่งเหล่านี้คนมาดูเรา ผ่านจากการไลฟ์สด ผ่านจากการแสดงตัวตน ผ่านจากการ personal branding คือความเป็นตัวของตัวเอง ลั้นลา เฮ้ย ฉันชอบถูกจริตกับคนนี้จังเลย แบบแมนแมน อ่านเท่ๆ แมนแมนจังเลยอ่ะ ฉันชอบแนวเนี้ย อ่า มาเป็นครูบาอาจารย์ของฉัน เพราะฉะนั้นบนโลกใบนี้ไม่ต้องวิ่งแข่งขันกับลูกค้า เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องแข่งขันกับตัวเอง คือการที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และต้องศึกษาให้ทันโลกทันยุคดิจิทัลนะคะ ว่าตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ปี ห้าจี มันก้าวกระโดดไปแค่ไหน อะไรที่มาตอบโจทย์ได้บ้าง และตัวไหนที่มันเป็นเครื่องมือของความสบาย เพราะฉะนั้นคนไม่ได้มีต้นทุนที่ในการซื้อ iPad ซื้อ iPhone ไม่ได้มีเสมอไป คุณตอบโจทย์ใครนะคะ คุณสามารถเป็นต้นแบบให้ใคร คุณเป็นไอดอลให้ใครนะคะ ไอดอลคือคุณสร้างตัวเองมาจากมือถือเครื่องเดียว หรือคุณสร้างจากการไลฟ์สดจากคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเออฉันถ้าคอมพิวเตอร์ฉันไม่ได้อยู่บ้านอ่ะ ฉันชอบไปเที่ยวอ่ะ ฉันดูคนนี้ดีกว่า ที่เขาไปไหนเขาก็เอามือถือเพียงเครื่องเดียว ครูยุ้ยมียกตัวอย่างให้เคสฟังนะคะ ไป search ดูได้นะคะ ชื่อพี่ดาวนะคะ พี่ดาวดาวเลาะ ในช่อง YouTube แค่ถ่ายคลิปวิดีโอไปเดินประตูน้ำทุกวัน ผู้ติดตามคนมาคอมเมนต์แบบว่าเยอะหลั่งไหลมาก เราก็คิดในใจ อีแค่ไปเดินซื้อเสื้อผ้าเนี่ยนะ อีแค่เดินไปเที่ยวเนี่ยนะ คือเชื่อไหมว่าคนได้อินตามเหมือนได้แบบ ไปช้อปปิ้งแทนกับพี่ดาวด้วย เหมือนได้ไปช้อปปิ้งเดินทางไปกับพี่ดาวด้วย เขาค่อยๆถ่ายบรรยากาศ สวัสดีค่ะ พี่ดาวพาเลาะนะ กำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวประตูน้ำ เขาไม่ได้เป็นแม่ค้านะ ชื่อพี่ดาวเนี่ย เขาไม่ได้เป็นแม่ค้า แต่เขาไปถ่ายบรรยากาศ คนนะคะทุกคน มันมีช่องทางที่ทำให้เราสำเร็จได้เสมอ คือเราอยากจะเป็นต้นแบบกับใครนะคะ แค่ไปถ่ายพาเที่ยว เขาก็อยากรู้อัปเดตสถานที่ อย่างเช่นคุณไปวัด คุณไปเที่ยวไหว้พระ จากที่คุณไม่เคยหยิบมือถือขึ้นมาเลย วันนี้คุณหยิบขึ้นมาอัดคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดบอกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้ เราได้มาเที่ยววัดแห่งนี้นะ ตอนนี้วัดแห่งนี้คนมาหลั่งไหลเยอะมาก ทุกคนทุกคนจะต้องไปจอดรถตรงนั้นนะ ตรงนี้ที่มันจอดไม่ได้แล้วนะ คนเขาก็ผ่านคอนเทนต์ อ๋อ ถ้าฉันไปวัดนี้ ที่ตรงนี้เดิมมันมันเต็มแล้ว เขาให้ไปจอดรถตรงนั้น เห็นไหมคะ คนอยากรู้ทันโลกทันสมัย อัปเดตอยู่ตลอดเวลา อัปเดตที่มันเป็นข้อมูล อัปเดตที่มันเป็นอะไรแนวทางใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาดูว่าวันนี้เราจะเป็นผู้อัปเดตข้อมูลแบบไหน ให้กับคนได้มาเสพสื่อและมองเราถึงความเป็นมืออาชีพ การที่เราต้องให้ไปก่อนนะคะ กฎของหลักวิทยาศาสตร์นะคะ และคนสำเร็จเขาได้คิดพิจารณามาเรียบร้อยแล้วว่ามันใช้ผลได้จริงก็คือการที่เราให้อะไรใครไปก่อนนะคะ หรือความกตัญญูคือยิ่งให้ก็ยิ่งได้ มันจะเป็นเหมือนกฎที่ย้อนกลับคืนมาหาเรา เมื่อใดก็ตามที่เราทำคลิปเราให้ผู้คนไปมากเท่าไหร่ เห็นถึงความจริงใจ เห็นถึงความมุ่งมั่น สิ่งเหล่านั้นนะคะ มารูปแบบการเป็น เอฟ ซี ทุกคน เพื่อนมาเป็น เอฟ ซี เรา เพื่อนมาแชร์ไลน์ให้เรา เพื่อนมาส่งของฝันให้เรา อ่า วันหนึ่งซึมซับไปมากเรื่อยๆเรื่อยๆมาเป็นลูกศิษย์เรา มาเป็นลูกค้าเรา เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราให้เราอัปเดตเรา จริงใจ บนโลกออนไลน์ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณคิดทุกอย่างว่าเป็นเงิน อ่ะ จริงๆ คือทุกคนต้องการเงินกันทุกคนค่ะ ไม่มีใครปฏิเสธว่าทำตรงนี้แล้วไม่ต้องการเงิน อ่า จริงไหมคะ ทุกคนต้องการเงินทั้งทั้งนั้น แต่เงินอยู่ในกระเป๋าของลูกค้าไม่สามารถไปฉุดลากถูได้ แต่เขาเกิดความพึงพอใจที่เขาอยากจะจ่ายให้กับคุณ อยากจะจ่ายให้กับคนนี้ เห็นถึงความจริงใจ เห็นถึงกองของการให้ เห็นถึงกองของการให้ความรู้อะไรดีๆ บางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ครูยุ้ยมาสรุปนะคะ ทักษะที่จะทำให้คุณเติบโตในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คือทักษะของการที่ ทำตัวเองให้เป็นที่ผู้ประกอบการ ทักษะในการศึกษาการตลาดในยุคนี้ ทักษะในการทำคอนเทนต์ ทักษะในการพัฒนาตัวเอง ทักษะของการทำตัวเองเป็นที่ปรึกษามากกว่าการขาย ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะทำให้คุณเติบโตในปี สองพันยี่สิบสาม เพราะสิ่งที่ครูพูดมันไม่มีข้อไหนที่ขาดตกบกพร่อง เพราะอะไรเมื่อใดก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ทีม เอ่อ ไม่ได้เป็นสายโค้ชครู คุณต้องมีทักษะแนวคิดใหม่ๆ ให้กับลูกทีมของคุณ คุณต้องมีทักษะ การก้าวไกลบนโลกใบนี้ว่าเขาไปถึงไหนแล้ว สินค้าของคุณมันไปตอบโจทย์ตรงไหนแล้ว เราทุกคนทุกคนนะคะ เป็น ลูกทีม แต่ลูกทีมแต่ละคนก็ขายดี ลูกทีมบางคนก็ขายของไม่ดี และไอ้คนที่ขายของดีเขาทำยังไงกัน เขามี mindset ยังไง มีชุดข้อมูลยังไง นะคะ มี mindset มีชุดข้อมูลยังไง หากใครฟังไลฟ์นี้ แล้วรู้สึกว่า อยากจะให้ครูยุ้ยเป็นที่ปรึกษา เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้น และก็ คนที่ต้องการเอาจริงเท่านั้น ยังไม่เอาจริงยังไม่ต้องทักมา ครูยุ้ยให้ในราคาพิเศษ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาเจอตัวกันหนึ่งวัน ที่กรุงเทพ ถ้าใคร ยังไม่มีเงินสามารถทัก inbox มัดจำไว้ก่อนได้นะคะ มัดจำที่อยู่ที่ สามพัน บาทได้ มัดจำว่าอยากจะมาลงเรียนให้ครูยุ้ยมาเป็นที่ปรึกษา ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในราคานี้มาก่อนอย่างแน่นอน แต่เพราะอะไรคะ เพราะเราเห็นถึงคุณค่าของคนที่อยากจะเอาจริง งบน้อย แล้วไม่รู้ว่าจะหาใครเป็นต้นแบบ หาใครมาเป็นลู่ทางมหาปัญญา แต่เมื่อคุณวางใจเชื่อใจ แล้วรู้สึกว่าเป็น เอฟ ซี ครูยุ้ยจริงๆ ติดตามรู้สึกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้ สอนดี มีการให้ดีนะคะ ราคานี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ มาก่อน เราจะแบ่งปันสอนจับมือทำให้กับคุณ ให้คุณได้อัดคลิปนะคะ แต่ไม่ได้มีถ่ายโฟโต้ชูตนะ แต่เป็นการคุย นะคะ แนวทางในตัวตนของคุณนะคะ อยู่ในที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เจอตัวกันหนึ่งวันที่กรุงเทพ ใครเอาจริงก็ทักไป ถ้าใครยังไม่พร้อมนะคะ ก็มาเรียนรู้หน้าไลฟ์ฟรีๆตรงนี้ไปก่อน แต่เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่าไม่ได้และปีนี้เป็นปีของฉันที่ฉันจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง คุณจะต้องเอาจริงกล้าตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลง และครูยุ้ยเห็นคุณค่าในของทุกคนที่จ่ายเงินมาทุกบาททุกสตางค์ในวันที่เราอยากจะเรียนกับใคร เรารู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่าย เพราะฉะนั้นครูยุ้ยจะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตัวเองนะคะ ใครที่เข้ามาเจอครูยุ้ยนะคะ อย่าเป็นคนที่ใจอ่อนแอ อย่าเป็นคนที่ใจเสาะนะคะ ตัวเรารู้ว่าผลลัพธ์วันนี้ยังไงเราสำเร็จแน่นอน แค่เชื่อใจใครไม่เชื่อ ฉันเชื่อตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนมากๆ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หวังว่าทักษะปี สองพันยี่สิบสาม จะได้เกิดไอเดียมหาปัญญาให้กับทุกคนได้ไปเป็นแนวทางนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย